เออสรุปนะครับจากเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยผมได้ทำการโหวตนะบอกว่าอยากจะให้มีหมอกหรือมันหรือว่าหรือว่าจะไม่มีหมอกดีเนี่ยเออปรับหมอกออกหรือว่าอะไรเงี้ยสรุปก็คือเออเก็บหมอกเอาไว้นะครับอืมเป็นส่วนใหญ่นะที่อยากให้เกมเนี่ยยังมีหมอกอยู่โดยให้เหตุผลหลักข้างต้นที่ว่าอยากเห็นพี่ไปชิบหายครับเล่นอนาถดีผมชอบ แกว่ายังไงนะก็ได้จัดไปอะอยากให้มีหมอกได้ครับปรับไปเลยครับนี่คือเขาเรียกว่าเป็นประชาธิปไตยนี่แน่ไม่เห็นเชี่ยเลย <laughs> กูปรับหมอกดีกูไม่เห็นเชี่ยอะไรสักอย่างเลยเนี่ยโอ้แม่เจ้าไม่เห็นยันเสาถ้าเกิดมันไม่ขึ้นแสงแวบๆมา แต่ถามว่าเล่นไม่เล่นเนี่ยไปแล้วก็เมื่อ part ที่แล้วนะครับเราก็ได้นี่แล้วด้วยเราได้บูปินมีดนะแล้วผมว่าผมอยากจะ craft blueprint มีดครับแล้วก็เออใช่ ไอเนี่ยผมไม่ทันดูให้มันละเอียดเองนะครับอันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับไอเนี่ย Airship Builder มันเป็นตัวสร้างยานนะฮะ ใช่ครับผมลองไปศึกษาคลิปฝรั่งด้วยนะแบบรวมๆกันนะก็คือว่าเออกูจะทำยังไงให้ขยายพื้นที่เรือเหาะกูได้ครับนี่พอผมลองไป search ๆดูอ๋อไอเครื่องเนี่ยมันคือเครื่องสร้างยานนะ เยี่ยมครับเรียนรู้ไปแล้ว <laughs> แล้วเพิ่งมารู้ไงโหยเลยดิแล้วเดี๋ยวไปก่อนผมว่าจะไปตรงจุดสีนู่นนะสีเอ้ามันไม่ใช่สีทองเลยเหรอ ผมว่าสี สีทองแหละ หรือสีแดงวะว่าสีปกติหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อ part ที่แล้วผมเห็นเป็นสีทองนะแต่ว่ามา part part นี้อุ้ย airship damage อะไรอีก ไอ้ตรงนั้นนะผมว่าอยากจะไปอยู่แต่ว่าตรงนี้อยู่ใกล้กว่าขอแวะตรงนี้ก่อน <laughs> อย่าบอกว่า storm พายุมาอีกแล้ว <laughs> พายุมาอีกแล้วจะเล่นกุยแล้วโอ้ยนี่ก็ชนใหญ่เลยใจเย็นๆเรือพี่เปิบบางไม่เอาไม่ชนเยอะ ไม่ชนไม่ชนนะครับจะถึงแล้วตรงนี้แวะก่อนวายน้ำมันจะหมดเลยด้วยอย่าอึบไว้อึบไว้น้องชายโอ้ my god นิดนึง อีกนิดทนไว้ <laughs> ขยับสิวะแรงลมมึงก็ดันไปหน่อย เชี่ยหมดแล้วว่ะเอาละถ้างั้นเราต้องสวมวิญญาณสไปเดอร์แมนนะครับ ล้อเล่น ตายดิรออะไรเดี๋ยวมาเออครับไอ้นี่ก่อนละแกตัวขยายยานเออนี่ไง โอ้แม่เจ้าใช้แบตเตอรี่แล้วก็ตัวอ๋อ transformer ตัวไอ้นี่ด้วยแล้วก็ใช้ electric แล้วก็ kinetic จัดไปครับมีของครบหมดนี่กับแบตเตอรี่หนึ่งก้อน ครับเลยเออเล่นมาสาม part เพิ่งรู้ว่านี่มันตัวสร้างยานพอดีของมันเป็นของจากยุคอนาคตอันนั้นแล้วผมก็เลยแบบ เชี่ยอะไรวะเนี่ยคือไออันเนี้ยผมยังนึกว่าเป็นแท่งดิวโดอยู่เลยเห็นแล้วแบบมีด <laughs> ถ้าเกิดมันไม่ขึ้นชื่อมาบอกผมยังแบบอืมดิวโดหรือเปล่า น่าจะไม่ใช่แต่มีดแหละ แล้วก็ไอเนี้ยผมนึกว่าเป็นถาดอาหารหมาส่วนอันนี้เนี่ยผมนึกว่าเป็นที่เปิดฝาขวดเนี่ยอืมเหมือนเป๊ะเลยถ้าเกิดดูแบบผ่านๆส่วนอันนี้คือโทรศัพท์แบบยุคอนาคตแต่มันไม่ใช่มันคืออะไรรู้ป่ะมันคือโน้ตแผ่นโน้ตอะแปะเพื่อบอกว่ากล่องนี้เนี่ยกล่องอะไร blah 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 ประมาณนั้นแหละ เอ้ยเป็นแผ่นโน้ตที่มึงล้ำอนาคตเกินไปเปล่ามึงก็แค่เขียนลงในแผ่นบอร์ดก็พอเลยไหม ไอ้นี่ก็นี่ ได้มาแล้วแล้วก็ปลดล็อกนั่นไงครับ loom catwalk แล้วก็อีกเยอะแยะบุย นี่ไง <laughs> ว้าวเอาแต่ก่อนนั้นเด็กน้ำก่อน กินข้าวด้วย วลีเชตไม่มีข้าวลืมตกปลาด้วยว่าตกปลาอวกาศปลาอวกาศไม่พอตรงนี้มีแต่น้ำไม่มีข้าวเลยกินพืชต่างดาวด้วยมาไม่รู้เหมือนกันนะเอามาจ้วงกินน่าจะอร่อยแต่เอาไม่ก่อนตอนนี้ เราขอเอ้ยน้ำน้ำเติมเติมได้เปล่า น้ำอันนี้ดื่มเลยเออหนึ่งขวดแล้วก็ ตัก ตักมาเสร็จแล้วติดแล้วในตัวอะไรขอเป็นอิ่มอิ่มตัวสีฟ้ามันจะเพิ่มเยอะอุ้ย เครื่องข่าวแดงว่ะคือไอตัวสีฟ้าผมรู้สึกว่ามันเพิ่มเยอะนะครับเออมันเพิ่มเยอะกว่าตัวสีแดงไอตัวสีแดงเนี่ยมันเพิ่มคือมันจะมีไกด์บอกอยู่ด้วยครับแป๊บนึงนะตรง Database เนี่ยมันจะมีบอกด้วยว่าเออสัตว์เอเลี่ยนชิ้นไหนที่คุณกินแล้วอิ่ม <laughs> แล้วอยู่ท้องที่สุด มันเป็นตัวสีฟ้าฮะแล้วก็นี่ตักน้ำเออใส่กล่อง แล้วก็ครับน้ำมันด้วยจัฟน้ำมันหมด โรยอ้างว้างอยู่เชียสเนติกไม่พออีก เว้น ปิ้วปิ้ว แล้วไอ้นี่ลืมเออลืมต้มย่างอะโถก็รออยู่ว่า <laughs> เมื่อไหร่จะปรุงอ๋อลืมลืมกดสวิตช์หม้อหุงข้าว เออแล้วก็น้ำมันเสร็จแล้วอืม เอาไปยัดจะได้บึ้นบึ้นไปข้างหน้าอีกนิดนึงเองอะโถเอ้ยอึบไปหน่อยก็ไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวแล้วก็ระหว่างนี้ก็ตกต่อเลยมันตกได้หกครั้งไอเนี้ย แบบ advance แล้วตกเร็วด้วยพอดีอาหารมันไม่ไหวอ่ะฉันไม่ไหวแล้วอ่ะไส้จะขาด เอ่อแล้วก็โดน damage ไอตัวใบพัด เชี่ยอ้า <laughs> ชนนี้มันบอกกูก็ชนแล้วมึงก็ยังซ้ำอีกเหรอโทษโทษโทษ ติดแล้ว ตัวอะไร ฟ้าฟ้าไหมเออ เออสีฟ้านี่ไง คือ มันก็ <laughs> มันก็ดูยีหยีอยู่นะแต่ก็เด็กได้แล้วก็นี่หนึ่งพื้นที่โอ้โหจอดได้เสี่ยงมากเลยครับคือมึงจอดซะกูนึกว่าจะกระโดดลงปากเหวซะแล้วอ่ะแล้วก็ย่างต่อไปเลยตัวสีฟ้าอันนี้กินเพิ่มอาหารสี่สิบเออพออิ่มขึ้นมันหน่อย แล้วก็เราจะแวะที่ตรงนี้เพื่อสร้างยานด้วยนะครับเฮ้ยตรงนี้ อะไรมันขึ้นอ๋อเราสแกนแล้ว อ๋อไอพื้นที่นี้ฟาร์ม scrap เอ้ยไม่ใช่แร่ copper ก็ ไม่มีสนแต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาฟาร์มนะฉันต้องการแร่ตอนนี้แร่แปลกๆเฮ้ยแล้วก็ถังฮีเลียมด้วยเออไอเนี้ยเออลงลงลง แล้วก็ Data ไอนี่เอ้ยปลดล็อกอะไรไปอีก เออ short railing มันน่าจะเป็นรั้วแต่งยาน แล้วก็อันนี้เอ้ยนี่ไงอาหารป๋อง เออไอเนี่ยเจอยาก คือผมบินมาสักประมาณ หกถึงเจ็ด แห่งไงเจออาหารป๋องเนี่ยไม่กี่กระป๋องเองไอเนี่ยเจอยากมากเพิ่มโหลดอาหารยี่สิบห้า อยู่ได้แบบตลอดไป ตลอดไปด้วยนะมันไม่มีเวลาบอกว่ามันจะเน่าก็ก็น่าจะอย่างนั้นแหละเพราะว่ามันก็อยู่มาตั้งสี่ร้อยปี <laughs> ตั้งสี่ร้อยปีแล้วอ่ะเออกูกินอาหารที่เรียกได้ว่าอายุเยอะกว่าคุณปู่กูถึงสี่รอบ แล้วก็โอ้นี่ด้วย ไม่มีของอันนี้บอร์ดเก็บไปแล้วก็ประตูข้างในอะไรอะห้องน้ำเหรอแล้วก็ ฮีเลียมน้ำมันฮีเลียมครับอันนี้เนี่ยมันน่าจะทำให้เอ่อมันอยู่ได้นานขึ้นครับก็คือมันก็ลดปกติแหละแต่ว่ามันจะลดช้าลงนะระยะเวลาการใช้งานนี่ไง medium use time ซึ่งก็คือมันจะสามารถเอ่อบินได้นานขึ้นนะครับด้วยไอ้ถังน้ำมันด้วยถังแก๊สฮีเลียมนะ แต่ว่าไอ้แก๊สฮีเลียมเนี่ยผม craft เองยังไม่ได้ครับไม่รู้ทำไมมันอาจจะของ craft ระดับสูงหรือเปล่าไม่รู้นะคือผมอะกด research แล้วก็คือกดเรียนรู้แล้วแต่ว่าพอเราไปดูที่โต๊ะ craft อะมันไม่มีให้เรา craft ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นโต๊ะ craft ระดับสูงหรือเปล่า ไม่รู้ครับแต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันไปไงวะเนี่ย เอ้ยลงไปอะได้แต่ขากลับ What เดี๋ยวเดี๋ยว ใช่หรือวะ ผมว่าอ๋อลงชั้นล่างได้มั้งชั้นล่างนี่ไงมันมีบันไดลงอยู่ไอ้ตะกี้ผมเห็นทางด้วยคือมึงทำทางซะกูนึกว่าต้องขับยานไปใกล้ๆ <laughs> แล้วดูทางมันดิโอ้โหเดี๋ยวกูกูเสี่ยงตายเพื่อถังฮีเลียมถังเดียว แม่เจ้าคุ้มไหมเนี่ยเฮ้ยแต่มันต้องเอาอ่ะมันมีเด้ของครับชั้นเลื่อนและถังนี่เจอยากซะด้วยนานๆเจอที เออก็ไม่ขนาดนั้นตรงนี้ปีนได้ปะ อ่าฝั่งนี้มีอะไรไหมมีไฟ แต่ก็หมดแล้ว แล้วก็ต้องลงตรงนี้เพื่อไปเอาไอ้นี่ครับแบตเตอรี่ไอ้นี่ก็สำคัญด้วยอืมยึดมา แล้วขากลับก็ต้องกลับทางหวาดเสียว ไม่เป็นไรกายกรรมลิงแค่นี้ไม่ทำให้ฉันล่วงหรอกเชี่ยเชี่ยติดติด โอเคตรงนี้ค้นเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับไปที่ยานแล้วก็ไปย่อยเอ้ยเดี๋ยวยังมีตรงนี้อีก ดูมันทำทางมาเดี๋ยวครับไม่กล้าใช้กูเดินคล่องเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ตรงนี้ ถ้ามีปืนย่อยนะแต่ว่ามันขาดคริสตัลดิเราจะครับปืนย่อยอ่ะ คริสตัลก็ไม่รู้หาจากไหน เงื้อแล้วก็เดี๋ยว เออขอไปทำการอัปเกรดยานหน่อยแล้วกันตอนนี้เนี่ยไม่ไหวแล้วยานกูเหมือนจะระเบิดโอ้เพราะว่ามันเสียหายเลยครับเปล่าแน่นของเยอะเกินและพื้นที่ก็ไม่พอด้วย นี่ ขอทำการสร้าง cockpit เนี่ยต้องใช้ synthetic เชี่ย แปดสิบเลยเหรอ แล้วก็เหล็กอีกสามห้า glass อีกโอ้โหสิบห้า cockpit นี่ คือ glass อ่ะมันเป็นของค่อนข้างที่จะฟาร์มลำบากครับตอนเนี้ยนะ เออส่วนอันนี้เนี่ย synthetic ไอเนี่ยเป็นแค่ห้องเฉยๆเราสร้างได้สบายส่วนอันนี้เนี่ยเป็นห้องบันไดนะครับก็คือเราสามารถปีนได้เพื่อทำไปยังชั้นสองหรือชั้นสาม ต้องใช้พลาสติกด้วยแล้วก็นี่มันมีของแยกอีกนี่ไงพื้น มีประตูเหล็ก ประตูเหล็กผมว่าน่าจะทำให้ยานมันทนทานขึ้นไงครับไอพวกเนี้ยไอพวกเสริมเกราะเนี่ยเข้าไปนะเป็นพวกเหล็ก แล้วก็แคทวอล์ก กับอันนี้มันเป็นราวบันไดเฉยๆอาจจะเพื่อความสวยงามแล้วก็นี่บอลลูน ไอเนี้ยใช้ฮีเลียม ก็คือสามารถสร้างบอลลูนเพิ่มได้ เอ่อนี่ไงประกอบเอาให้มันแน่นขึ้นตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าดูค่ารวมยังไงนะครับแต่ว่านี่ไงมันจะมีบอกอยู่ด้วยเช่นถ้าเราสร้างห้องเนี่ยมันใช้น้ำหนักถึงสามสิบกิโลแล้วบอลลูนเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันแบกได้กี่กิโลฮะ มันอาจจะแบกได้แค่ หนึ่งร้อยกิโลนะแต่ว่าถ้าเราใส่ไอเนี่ยเข้าไปอ่ะมันจะเพิ่มได้อีกสี่ร้อยแต่อันเนี้ยหนักหนึ่งอันนี้หนักสี่ ตอนนี้ผมไม่รู้ไงว่าค่ายานรวมมันเท่าไหร่งั้นเดี๋ยวย่อยก่อนแม่งแล้วย่อยเยอะด้วยเพราะว่าใช้ของครับเยอะมากๆย่อยยาวอ่ะ
Two hours later.
อุ้ยย่อยไม่ได้แล้วมันขึ้นว่า inventory full ย่อยเพลินเว้ยย่อยเพลินจนของจนช่องเต็มอ่ะเดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อนแล้วก็ผมก็ทำการขยับเรือเหาะมานิดหน่อยนะครับก็คือผมย่อยฝั่งนู้นด้วยนะเดี๋ยวขับกลับก่อนนะพอดีต้องขอพื้นในการสร้างหน่อยพอดีกูเสียวเสียวจะไม่ได้ขึ้นยานอีกเลย <laughs> ถ้าเกิดไม่จดเอาให้มันดีๆเสียวจะไปเกิดอ่าประมาณนี้ อันนี้ก็ย่างเสร็จแล้วเก็บไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเก็บ แล้วก็ มา น่าจะสร้างได้สักอันสองอัน นี่ไงห้อง <laughs> ฉันขอก่อนเลยเออ อ๋อแล้วก็นี่ไงมันมีขึ้นบอกทางด้านบนมุมขวานะครับนั่นไงชิปโหลดอ่ะมันสามารถจุได้เนี่ยห้าร้อยแต่ตอนนี้เนี่ยเอ่อสองร้อยเก้าสิบแปดบวกอีกสามสิบกิโลก็มันก็จะมีหลอดบอกอยู่นั่นน่ะขึ้นสีเหลืองมาอีกนิดนึง เฮ้ยได้ยัดไป ยัดได้อีกอีกสักอันหนึ่งก่อนเออบอลลูนเนี่ยเชี่ยแต่ว่าเนี่ยถ้ายัดอีกอันหนึ่งก็เริ่มแน่นแล้วอ่ะ งั้นเดี๋ยวเอาบอลลูนเพิ่มก่อนละกันบอลลูนบอลลูนเพิ่งเจอถังมาด้วยตะกี้ กดนี่แล้วก็นี่ไงใช้ได้อัปเกรดบอลลูน เออบ๊อบบ๊อมคือลือแล้วก็เนี่ยหลอดสีฟ้ามันก็ลดลงนะก็คือสามารถจุได้เยอะขึ้น แล้วก็ยังจุได้อีกป่ะ บอลลูนเนี่ยจุได้อีกแต่ว่าต้องหาถังฮีเลียมผมว่าแล้วว่าไอ้ถังฮีเลียมนี่มันของแรว่ะใช้อัปเกรดเอออัปเกรดฐาน อันนี้ครับได้หมดเลยนะครับพวกกำแพงอะไรเงี้ย รูมอันนี้ก็ตรงนี้ต้องต้องย้ายไอ้ใบพัดนี้ออกก่อนเชียเอาไงดีวะ ฉันเริ่มรู้สึกความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างมันเริ่มมาว่ะ อ่ะฝั่งนี้ด้วยเออ แล้วก็ไอ้นั่นด้วยต้องทำที่ยื่นไอ้เนี่ยที่ยื่นเนี่ยออกมาได้ป่ะ เป็นที่ปีน ต้องใช้ synthetic ตอนนี้ synthetic หมดแล้วครับเอาไปสร้างห้องซะเยอะนะ เดี๋ยวปีนไปดูหน่อยสิห้อง อ๋อ ฉันได้กลิ่นความเจริญ <laughs> ความเจริญของพื้นที่โอ้ห้องกูกว้างขึ้นแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนยังกว้างไม่พออ่ะอันนี้ขยับไปตรงนี้ก่อนเออ ห้องมีพื้นที่แล้วอะฮะแล้วก็ขอย่อยมันต่อตามชั่วฟ้าดินสลาย แล้วก็เดี๋ยวผมว่าเราขับไปข้างหน้านู้นก่อนเลยละกันนะครับตอนนี้เนี่ยไอ้ตรงนี้เราฟาร์มไปหมดแล้วนะหมดแล้วยกเว้นไอ้พวกถังนั้นเล็กๆน้อยๆเป็นพวกถัง synthetic ซึ่งมันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ไปตรงนู้นต่อเลยอยู่ใกล้ๆแล้วก็ดูในพิกัดเนี่ยเราอยู่ตรงกลางนะครับเออไปดูมันนึงติดตรงกระจกได้ป่ะกระจกฝั่งเนี่ยฝั่งซ้าย ย้ายดิย้ายย้าย เออแล้ว <laughs> เตียงเตียงก็ต้องย้ายด้วยแต่เดี๋ยวก่อนนี่ไงติดเออติดมาตรงเนี้ยอันนี้ก็ติดซะห่างตาเชียตรงนี้แล้วกันตรงเนี้ยดูง่ายหันไปมองปราดเดียวอ่ะ อืม ข้างหน้าก็เป็นแคมป์เฮ้ยมันมี mark สีแดงด้วยครับสีแดงก็แน่ ไม่รู้ว่ามันคือ mark อะไรแต่ว่าน่าจะโอ้อันตรายป่ะ ฉันไม่แน่ใจนะแต่ขอไปตรงที่ตรงนี้ก่อนสีแดงวิบวับวิบวับเนี่ยรอดตารอดใจแต่ว่านะมันเป็นรูปพืชอะแสดงว่ามันน่าจะต้องใช้มีดเออเพื่อตัดเถาวัลย์ชัวร์เลย อืมเราไปนี่ก็ไม่ได้เจอเลยเอ้ย นี่ก็โจรยานกูอีกแล้วถึงมันจะไม่ค่อยได้อะไรแต่เพราะว่าผมก็ยังจะแวะนะครับพอดีฉันต้องการของอะ หมุนก่อนฟาร์มกระจกด้วยครับกระจกบอกเลยแม่งได้มาลำบากลำบากได้มาทีนั่นแน่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวที่เดิมหรือเปล่า <laughs> เอ๊ะดูคุ้นคุ้น คุ้นหน้าคุ้นตาเอ้ยแต่ว่ากระจกยังไม่ถูกย่อยแสดงว่าที่ใหม่แหละ ที่ใหม่ที่ใหม่เออที่ใหม่เพราะถ้าเกิดที่เก่านี่กระจกผมมันต้องมันต้องย่อยไปแล้วแต่นี่ยังอยู่ ขับไปจอดใกล้ๆก่อนละกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาจัดพื้นที่กันนะครับอืมพื้นที่เนี่ยเดี๋ยวต้องฟาร์มแร่แล้วก็มาขยายห้องตรงเนี้ยผมว่าจะทำห้องเนี่ยสักสี่บล็อกก่อนนะครับแล้วก็เอาอีกสักห้องเนี่ยเป็นห้องนอนแล้วก็วางของพวกตะเกียงอะไรเงี้ยตะเกียง <laughs> หรือว่าของประดับอะนะเอาแล้วตอนนี้ไอเดียในการสร้างของมันเริ่มมาแล้วอะ แล้วก็น้ำ เชี่ยขวดเต็มเหรอ ว่าจะตักไอ้นี่น้ำไอ้นี่มาต้มซะหน่อยไอ้อ่ะงั้นไอ้นี่ดื่ม แล้วก็ตักน้ำฝนไปกลาง ไปเลยลงไหไม่นาค ของเต็มอีกแล้วเอาไปเก็บเกิดหวังว่ามันจะมีกล่องที่สามารถจุได้เยอะมากกว่านี้นะ เพราะว่าไอเนี้ยจุได้นิดเดียวครับแล้วแบบไม่จุใจโอ้โหมีหลุมดักควายด้วยประมาณว่าเอ้ยถึงแกคิดว่าจะจอดได้สบายก็เออแต่ว่ากูเจาะรูไว้แล้วกันเผื่อว่ามึงจะเดินล่วงอย่างเงี้ย ใจร้ายแกใช้กูตายใช่ไหมเนี่ยแล้วก็ sun melon ไอเนี่ยผมว่าเธอจะให้คุ้มๆนะเอาไปครับเบ็ดตกปลาแบบระดับสูงอ่ะคุ้มกว่าคุ้มกว่าเยอะเลย อืมเก็บเอาไว้ครับดีกว่าเอาไปกินนะเพราะว่ากินเนี่ยมันกินได้แค่ครั้งเดียวแล้วเพิ่มมาแค่สิบนะแต่ว่าถ้าเกิดเอาไปทำเป็นเบ็ดตกปลามันตกได้ตั้งหกครั้งอ่ะคุ้มกว่าเยอะเห็นเห็น แล้วก็ข้างในมีโปสเตอร์อีกแล้วอ่ะจอยจากออกซิเจน จะจอยอะไรนักหนาเนี่ยออกซิเจน ในเก๊ก็ไม่มี ตรงนี้อะไรอ่ะ แล้วก็เอ้ยเบ็ดตกปลาสีเหลือง มีแถมฟรีมาอันหนึ่งไว้ครับ อันนี้เศษเหล็กแล้วก็ repair โอเค ชิ้นส่วน repair ไม่มีกระจกอะเนาะกระจกเราย่อยทิ้งไปแล้วไอ้กระจกเนี่ยต้องเก็บต้องเก็บอันนี้เก็บไป electric โอเค all clear ตรงนี้ยังมีชั้นบนอีกและหนึ่งพื้นที่นะครับมันจะมีแบตเตอรี่หนึ่งก้อน ให้เราฟาร์มเสมอ ประเด็นคือโชคกูเทปเรียว เอาไงดี ทิ้งเออไม่ไม่ไม่คืออันนี้มันฟาร์มได้แค่เฉพาะบนบกอะนะที่เราต้องแวะจอด เพราะงั้นเหล็กไอ้นี่สิบห้ายิงทิ้งก็ยังได้เออแบตเตอรี่เอาไป อ่ะ เสร็จ แล้วก็ตรงนี้น่าจะออกเคลียร์ยกเว้นด้านล่างที่ฟาร์มไม่ได้นะครับขาดมีด ต้องหา ต้องหาโพลิเมอร์ไอ้แร่โพลิเมอร์นี่ก็ไม่รู้หาจากไหนอีกเออแล้วก็มีน้ำตรงนี้ด้วยลืม แล้วก็พืชอ่าช่องเต็มสุดท้าย หุ้ยเดี๋ยวตรงนี้ lobster chili มันคือผลอะไรอ่ะผลผลกุ้ง <laughs> ผลกุ้งน้ำเหรอเอ้ยตรงนี้ก็มีพืชตรงนู้นด้วย ไอเนี่ยผมว่าเรียนเดี๋ยวนะเออสแกนได้ป่ะสแกนสแกน สแกนได้ ดูซิว่าใช้ปลดล็อกอะไร เอ่อก็กินได้มีน้ำเล็กน้อยต้มแล้วก็จะช่วยรักษาอาการ photophobia แล้วก็ไอเนี่ยถ้าเราเอามีดตัดอ่ะเราจะได้ฝอยมาซึ่งเหมือนขี้ม้าหรือ ไอไอนั่นน่ะไอที่แบบเขาเอาไว้แบบ <laughs> แต่เชื่อว่าแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับไม่มีมีด <laughs> ติดเชี่ยตะกี้วิ่งติด แล้วเหมือนจะล่วงเลยเอาไปเก็บก่อนนะครับหนึ่งอันแม่เจ้าไป ออกไปดีเออ แล้วก็ระหว่างนี้ก็ทำเบ็ดตกปลาเลยด้วยอ่ะเบ็ดตกปลา เออแล้วก็ต้องใช้พลาสติกด้วยนี่หว่าเออลืม พลาสติกเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเจอยากนะถ้าเกิดตรงไหนที่มันไม่มี มันไม่มีกองขยะมันจะไม่เจอพลาสติกเลย เราต้อง craft เอาอย่างเดียวอะครับ ไอ้นี่เบ็ดตกปลาเรามีอยู่นี่ไงสามอันแล้วแบบ advance คือเรื่องอาหารอะผมบอกเลยว่าเราสบายใจได้เปลาะเลยอะเปลาะแบบเปลาะใหญ่ๆอะแต่ว่าปัญหาจะมาตรงไหนแทนรู้ป่ะ เอาไม่มีพื้นที่เก็บอ่ะอ่ะยังเอียงมาเพื่อตกปลาต่อเอ้า มันยังมันยังติดอีกเหรอ ต้องขยับไปอีกตอนกูจะขึ้นมันก็ต้องเสี่ยงตายหน่อยนะครับกระโดดแม่งเลย อ่าเอาแบบหย่อนหย่อนออกไป มึงจะตกมึงจะตกให้กูดีๆไหมแหลมแพรมๆขนาดนี้ เออตกได้แล้วคือระหว่างนี้เราก็ตกไปพลางอะนะ แล้วก็ เดี๋ยวผมว่ายิงย่อยแล้วก็มาขยายฐานแล้วจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยจัดพื้นที่เอาให้มันดีก่อนแล้วกันแล้วก็ไอ้นี่ขาดพลาสติกอีกหนึ่งพลาสติกก็ว่าคราฟเลยแล้วกันนะพลาสติกเออเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรายังมีอีกผลหนึ่งแล้วมันอยู่ได้แค่สิบชั่วโมงไงเดี๋ยวมันจะเน่าครับเบ็ดตกปลาเลยจะคุ้มกว่า ไอ้นี่ก็ติดไปอีกตัวหนึ่งแล้วก็เก็บมาเหยื่อตัวสีฟ้าย่างแดกใส่ขวดน้ำเข้าไปต้มแดกเออต้มหุงข้าวแม่ง แล้วก็ตกปลาไประหว่างนี้ก็ยิงก่อนเก็บยิงยาน ปิ้วแล้วก็เหยื่อเสร็จ อันนี้ก็ย่างเสร็จกินเลยเอ้ยช่องเต็ม อันนี้ อันนี้อาหารเน่าทิ้งไว้ เก็บอันนี้แดกเลยแล้วกันนะอืมแน่นแน่น เฮียนี่ไงช่องเต็มแล้วอ่ะย่างต่อแล้วก็เดี๋ยวเข้ากล่องของเลยแล้วกันนะอีกสักกล่องต้องใช้พลาสติกหนึ่งด้วย เออต้องเอาแล้วแหละจังหวะเนี้ย ไม่ไหวแล้วเสร็จแล้วก็วางไว้ตรงนี้ก่อนเลยนี่แน่ เอาไปเก็บอ๋อแล้วก็ไอ้ไอ้ที่มันกาตัว X เนี่ยคือมันเป็นโครงเปล่าๆนะนี่ไง เรายังไม่ได้ติดผนัง <laughs> คืออันนี้กูอยู่โดยที่ไร้ผนังบ้านมาตลอดเลยเนี่ย นี่ไง plastic wall แล้วกับ door wall แล้วก็ พื้นพื้นบ้านเป็นพื้นเหล็กพื้นเหล็กไม่ไม่ไม่รู้ไป เอ่อขอกำแพงบ้านก่อนนะครับ ประตู อันนี้มันเป็นประตูนี่ มันไม่ใช่ wall อ่ะมันมีแต่ plastic wall อ่ะ plastic wall เนี่ยอ๋อแต่ว่ามันไม่ต้องใช้พลาสติก ใช้เหล็กกับ synthetic ไอเนี่ยคือเราปิดเพื่อไอ้นี่เลยครับนี่ไง ปิดบ้านเลยอ่ะเป็นปิดฐานยานเลยอ่ะอันนี้คือปิดแล้ว ส่วนนี้คือประตู พายุมาอีก เอองั้นระหว่างนี้เดี๋ยวค่อยสร้างนะครับเราไอ้นี่ก่อนแล้วกัน ยิงย่อยยิงย่อย ไม่เห็นว่ะ โอ้ อะไร ผ่ายานกูอีกแล้วเหรอกูจอดนิ่งๆก็ยังโดนเนี่ย อ่าครับน้ำมันเสร็จแล้วเดี๋ยว พายุอ่ะงั้นนอนเลยแล้วกันนอนได้ปะนอนข้ามมันไป เออพอเราตื่นมาเนี่ย <laughs> ยานแตก ตื่นมาหกโมงเช้าไปเลยพี่ชายเต็มที่ ตื่นมา เออหกโมงครึ่ง พายุก็ยังมีแบบ แม่งเกมมันเหมือนโบกเอ้ยไม่ได้ไม่ได้อ้าว กี่จะโกงพี่เหรอแล้วดูมึง ว่าผ่าเลยนะเนี่ย เออเติมน้ำ อันนี้ก็ยังเหลืออีกเหลือไปหนึ่งแล้วก็เติมโอเคเสร็จได้น้ำฝนมาเรียบร้อยกรองครบห้าใส่เออ แล้วก็ <laughs> ปิ้วปิ้วโต เออพายุหยุดแล้วดีมากครับขี้หูกูจะไหลผ่าดิตูมโถ เจอเสียงโคตรดังอ่ะ ขนาดผมปรับ balance แล้วนะคือเอาให้เสียงมันปกติแล้วอ่ะก็ยังตูมตูมใส่หูอยู่เลย หูกูจะแตก เออฟาร์มทั้งหมดสองร้อยหนึ่งชิ้นหยุดก่อนเลยกระเป๋านั้นจะเต็มไปด้วย synthetic เอาไม่ก็ยังไม่เต็มหรอกแต่ก็เกือบแน่นแล้วก็หายากเสร็จไอ้นี่ใส่ต่อไปเลย ลงไห่ไม่นาค แล้วเดี๋ยวไปเอาของก่อนด้วยนะครับเออของยังไม่ได้เอาเลยพวกต้นไม้ต้นหญ้าเงี้ย ยังไม่ได้เอาเลยเนอะนี่ เก็บมาแล้วก็ไอ้นี่ด้วย ไอ้เนี่ยเก็บมาปลดล็อกอะไรใหม่ๆไหมไม่เนาะมันเอาไว้เป็นยารักษาเฉยๆครับแต่ว่าอยู่ได้แค่สิบห้าชั่วโมงอ้าวเชี่ยพี่เก็บมานี่น้องรอเน่าเลยใช่ไหมเนี่ยแล้ว <laughs> เชี่ย นี่กูต้องมาเสี่ยงตายเพื่อไอ้ต้นเนี่ยนะ อ้า อ้า เต็มอีก แล้วก็ไอ้นี่อะไรอ่ะอาหารที่สุกเกินไป แต่ว่าก็ยังกินได้อ๋ออันนี้ย่างนานไปเนี่ย มันมีแบบเอาไปลงหม้อนานเกินแล้วมันเป็นแบบนี้ด้วยมันจะเพิ่มอาหารน้อย นะกินเลยละกัน เอาเพิ่มเพิ่มน้อยก็ยังเพิ่มแหละ เก็บไป อุ้ยแล้วตรงนี้มีอะไรไหมเนี่ยตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมั้งหรือถ้ามีก็ไอไอผลที่เราเก็บมาเมื่อตะกี้นี่แหละแล้วก็ไม่มีอะไรละเกาะนี้ก็หมดแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวขอดูก่อนนะ เอ เออไอนี่ ต้องเก็บด้วยครับเดี๋ยวมันอยู่นานเดี๋ยวมันเน่า แล้วเชียช่อง ชี้เอาอีกแล้วอ่ะ อ่ะอีกสักกล่อง อีกสักกล่องสิ แม่กล่อง <laughs> กูกูขอเลยกูขอเจอกล่องที่เก็บได้เยอะมากกว่านี้ได้โปรด บูปริ้นใหม่มาทีดี แล้วไอ้ดอกไม้นี่ อ๋อไอ้ดอกไม้นี่ก็มีเวลาจำกัดด้วย นั่นแหละมันอยู่ได้แค่หนึ่งวัน เฮียแล้วอันนี้อีกยี่สิบเอ็ดแล้วผมเก็บมามันเอาไว้ทำยาก็จริงครับคือ เราต้องทำเลย <laughs> ถ้าเราได้มันมาเราต้องทำเลยแบบกล่องยาเนี่ย first aid เนี่ย เฮียแล้วแบบ อ๋อต้องใช้ไอ้นี่ไอ้ผลที่เราเก็บอะเพื่อทำกล่องยาเอามาทำยาพร้อมกันนะครับกับไอ้ดอกไม้นี่อ่ะเรียนรู้เลยแล้วกันแล้วก็ ครับเลย ได้มาอีกสักหนึ่งกระปุกแหละยามันก็ค่อนข้างที่จะเจอยากอยู่นะเสร็จแล้วก็ นี่ไง first aid ต้องใช้ไอ้ดอกนั่นสองดอกเลยเหรออีดอกเยอะจังใช้ไอ้ดอกเนี่ยทั้งสอง แล้วมันเป็นไหนแล้ววะ ดอกหนึ่งอ๋อมันใช้ในการเรียนรู้ด้วยเออลืมมันใช้ดอกหนึ่ง แล้วตอนนี้ก็เลยเหลือแค่ดอกเดียว ไปไปอยู่ในเกต <laughs> ผมว่าฉันจะจับคู่ให้กับนายได้สักอันหนึ่งแหละนะ แล้วก็เดี๋ยวขยายฐานก่อนนะครับเออตรงนี้ไม่น่ารีบสร้างกำแพงนะเนี่ย ไม่น่ารีบสร้าง รีมูฟ รีมูฟได้ นี่ไงกดคลิกเมาส์กลาง แล้วก็รีมูฟอ๋อมันได้แร่ได้แร่คืนด้วยเออเพราะว่าเราต้องไอ้นี่ก่อนนะวางโครงบ้านก่อน ถึงจะค่อยวางกำแพง cockpit ก็น่าสร้างนะแต่ว่าใช้กระจกอะดี cockpit เนี่ยผมต้องฟาร์มเยอะๆก่อนหรือไม่ก็เจอบูปินที่ทำกระจก อืมนะประกอบไป ปาบหนึ่งปาบ ปาบเออดูสีวิไล <laughs> ว้าย อันนี้ฟ้าผ่าเนี่ย เฮ้ยผ่าตอนไหนละเออซอแป๊บ มึงผ่าทะลุยานกูไปเลยเหรอโหดร้ายจริงๆนี่ห้องเย็ดเค บอกได้คำเดียวว่าเย็ดเคนะครับดูดีไม่ใช่น้อยอย่างแรกที่ควรย้ายเลยก็คือของไอ้ตรงเนี้ยโรคชีพเออ <laughs> กูย้ายก่อนเลยเตียงไปก่อนเลยครับ เตียงมาตรงนี้ก่อนนะเตียงอะ ชิวๆสบายๆหม้อหุงข้าวก็ด้วยมึงจะมาเออกระจุกอะไรกันตรงนี้ หม้อหุงข้าวก็มา หม้อหุงข้าวตรงนี้เลยละกันเดินผ่านมาปุ๊บตกปุ๊บเอามาย่างปุ๊บปั๊บอะเนี่ยตกย่างเสร็จเดินตรงนี้แล้วก็ย่างเลย แล้วก็กล่อง ที่กรองน้ำมันนี่เติมน้ำไปแล้วก็ตะเกียงอันนี้ของประกอบฉากแม่อันนี้ถ้าเกิดมันเปิดแล้วมันไฟติดด้วยนี่จะดูดีมากเลยเนี่ย นะนั่งไว้งั้นแหละที่กรองน้ำต้องติดตรงนี้แหละนะอยู่ใกล้ๆกับที่กรองนี่ครับที่กรองที่เป็นน้ำฝนเนี่ยส่วนกล่อง กล่องอันนี้ต้องย้ายหน่อยแบบกด pick up ไม่ได้เชียต้องเก็บของในกล่องก่อนด้วยเหรอ โอ้มึงย้ายไปทั้งกล่องเลยไม่ได้ไม่มีโชคแล้วอ๋อย้ายได้เออไอตัวนี้ก็มีช่องว่างนี่ว่ะ นะไปเก็บกล่องนะเอาไว้ตรงนี้ก่อน นะครับเออเรียงไปเลย ก็ขอไปเก็บเออโอเคจัดไว้ประมาณนี้น้ำเก็บไว้สักโคตรเยอะเอาไปใส่ไหแม่นาคด้วยหนึ่งขวดโอเคจัดเสร็จระเบียบเรียบร้อยโต๊ะครับย้ายด้วยโต๊ะครับเอาไว้ใกล้ๆกับไอ้โต๊ะ research เลย แบบเรียนรู้ปุ๊บครับปั๊บอะจังหวะนี้ นี่เนี่ย แย่ ดูดีอะครับพอเห็นห้องกว้างๆแล้ว <laughs> โอ้รู้สึกได้ถึงความคล่องตัวคล่องแคล่วนะเนี่ย ไม่รู้สึกเออาร์แอปอ่ะยิงย่อยต่อไป แล้วก็ตอนนี้ ship โหลดนะครับอยู่ที่ห้าร้อยสิบแปดแต่ว่ามันจุได้เก้าร้อยก็ถือว่าเยอะ เออยานลำใหญ่อยู่ส่วนไอเนี่ยแหมขาด glass ว่ะครับผมว่าจะทำเป็นแบบกระจกด้วย มันไม่มี มันไม่มี glass อันนี้ เป็นตัวลาวาไดอ๋อกันไว้แบบนี้ก็บอกว่าถ้าเกิดคุณไม่อยากให้กำแพงมาบดบังทัศนวิสัยของคุณทำกำแพงกันตกได้นะ กันล่วงกันล่วง กันล่วง ดูโง่ๆเนี่ยแต่ก็ <laughs> แต่ก็น่าจะน่าจะแปะได้กด R R ลองแปะไปหน่อยดิ ตรงนี้ แล้วหมุนได้ป่ะกด R มัน มันไม่หมุนอ๋อหมุนได้หมุนได้ ทำไมมันหมุนอย่างเงี้ย มันหมุนอีกฝั่งดิพี่ หมุนแบบ what มันไม่หมุนไปอีกฝั่งหนึ่งไงผมจะเอาไอ้แง่งเนี่ยหันไปอยู่ทางขวา มันไม่ยอมหันให้ดื้อด้านจังวะดิอ่ะหรือว่าต้องติดข้างนอก ไม่ครับมันบอก <laughs> ฉันจะคงวิถีความดื้อด้านไว้ ทำไม เอ๊ะติดแบบนี้ก็ได้เออลองดูดิเดินนี่ไงไม่ล่วงแล้ว แต่ดูแบบ นี่มันไร้อารยธรรมสิ้นดีเลย แล้วก็แคทวอล์กอ๋อไอ้แคทวอล์กนี่ไงที่ยื่นออกมาไอเนี่ย ควรจะมีพื้นที่กว้างๆหน่อยมุ้ย เออ <laughs> จะได้อิสระเสรี เออแต่ว่าทำไมติดได้อันเดียว ก็ยังมีอีก ยังมีอีกนี่ว่าทำไมติดไม่ได้ น่าจะพื้นที่เต็มป่ะ อ๋อไม่ผมมันต้องมีพื้นก่อนไอเนี่ยมัน มันไม่เชิงพื้นนะมันเป็นแบบโครงมันต้องเป็นฐาน เอาไว้มันดีๆก่อนอ่ะ เออผมคิดว่านะ โอเคเดี๋ยวค่อยมาทำต่อแล้วกันนะครับก็โอเคครับผมก็สำหรับเกมนะครับ Forever Sky นะครับสำหรับพาพันนี้นี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับโอเคเดี๋ยวขอดื่มน้ำก่อนเกย